สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง MattSimpleAudio ครับ วันนี้นะครับ เราจะมาแกะกล่องหูฟัง DSP ทั้ง สอง ตัวนะครับ ที่ผมพูดไว้นะครับใน อี พี แรกของซีรีส์ Upcoming นะครับเนาะก็จะเป็นเจ้าตัว Tanchjim One แล้วก็จะเป็นเจ้าตัว Tanchjim Tanya นะครับ ทั้ง สอง ตัวเป็น DSP ซึ่งถ้าทุกคนมีความรู้เกี่ยวกับเจ้า สอง ตัวนี้นะครับ จะรู้ว่าทั้ง สอง ตัวเนี่ยเอ่อเอกลักษณ์เสียงเนี่ยแตกต่างกันราวฟ้ากับเหวเนาะซึ่งต้องขอขอบคุณช่อง Holysai นะครับ ที่ให้ผมมีโอกาสได้มาครอบครองเจ้าตัว Tanchjim ทั้ง สอง ตัว เพื่อที่จะมาทำรีวิวให้กับเพื่อนๆนะครับ แต่ว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปแกะกล่องก่อนนะครับ ว่าข้างในมีอะไรบ้าง ก็อย่าลืมนะครับ ซื้อ Tanchjim ได้โปสการ์ดน่ารักน่ารักอย่างนี้ด้วยนะครับทุกคนเนาะเป็นอะไรที่ต้องสะสมอย่างแรงนะครับทุกคนสวยมากๆนะครับสองตัวนี้เนาะ <laughs> โอเค เรามาเริ่มแกะกล่องกันก่อนดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะแกะเจ้าตัว Tanya ก่อนละกันนะครับ เพราะว่า Sound Signature ของ Tanya เป็นอะไรที่ผมค่อนข้างจะ love เลยแล้วกันนะครับ ว่างี้เนาะเดี๋ยวเราจะเริ่มจากการแกะมุมก่อนชวบเราจะแกะแบบปราณีตมากๆนะครับ เพราะอะไร เพราะเราเป็นคนปราณีต <laughs> แกะไม่ออก ออกแล้ว อ่ะชวบ Tanya DSP โอเค แกะเสร็จปุ๊บนะครับ รอบๆกล่องเรามาดูกันก่อน จะเขียนชื่อ Tanchjim Tanya แล้วตรงนี้นะครับมันจะเขียนว่า DSP เนาะ เพื่อนๆเห็นไหมอ่ะ จะเขียนว่า DSP แล้วอันนี้ก็จะเป็นหน้าตาหูฟังนะครับ เนาะ ข้างหลังก็จะเป็นพวกรายละเอียดยิบย่อยต่างๆนะครับ นี่ โลโก้ Tanchjim เป็นโลโก้ที่สวยงามมากเลย แล้วเห็นไหมครับ ตอนสะท้อนตอนตอนแสงกระทบเราจะเห็นลายกล่องเนาะ ซึ่งเขาใส่ใจรายละเอียดมากเลยนะครับเนาะ ข้างหลังยังมีเลยอ่ะ พอแล้วนอกเรื่องไปดูหูฟังกันดีกว่าเนาะ กล่องสวยแต่หูฟังไม่ได้เรื่องก็ไม่ได้นะครับเนาะอึ๊บชวบอ่า โอเค ตัวหูฟังนะครับ จะนอนอยู่อย่างนี้ อันนี้คือตัวหูฟัง Tanya นะครับ แล้วก็จะมีจุกมาให้สอง สี่ หก สิบสองคู่นะครับ ใช่ไหมสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง แล้วก็มีในหูฟังอีกสิบสี่ สิบสี่คู่นะครับ อันนี้จะเป็น Backup Filter นะครับ ก็จะเป็นฟิลเตอร์ของหูฟังเนาะ ซึ่งผมจะไม่ขอแกะแล้วกันนะครับทุกคน ขอเก็บมันไว้ให้อยู่อย่างสวยงามอย่างนี้ต่อไปดีกว่านะครับ เพราะฟิลเตอร์จริงๆแล้วก็ไม่ได้ค่อยใช้เปลี่ยนกันสักเท่าไหร่นะครับ อันนี้จะเป็นนามบัตร Tanchjim เนาะ มีบิลิบิลิด้วย อ่า อันนี้เป็น Certification นะครับ แล้วก็ เป็น Manual Warranty Card นะครับ ไม่เห็นนานแล้ว Warranty Card ของ Tanchjim ชอบมากนะครับ วัสดุที่เขาใช้เนี่ย อย่างกระดาษเนี่ยครับ จับแล้วรู้เลยว่าเขามีความใส่ใจเนาะ ซึ่งเป็นอีกแบรนด์หนึ่งที่ผมชอบมากเนาะ ตัวที่ผมรีวิวล่าสุดก็จะเป็นเจ้าตัว Ola Base นะครับ ตัวนั้นเป็นตัวแรกแล้วก็ตัวเดียวของ Tanchjim ที่ผมซื้อมารีวิว แล้วก็มี impression ที่ดีมากเลยนะครับเนาะ อันนี้เป็นถุงใส่นะครับ เหมือน Ola เดะเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะเจ้าตัวหูฟังกันนะครับ <coughs> ชวบแกะอย่างประนีประนอม เป็นคนน่ารัก ชวบค่อยๆปึ๊บ อ่ะ นะครับ หน้าตาเป็นไงทุกคนน่ารักไหม หน้าตาดูไม่เหมือนหูฟังที่เบสจะกระแทกจนขี้หูสั่นเลยเนาะ อ่ะ อันนี้คือหน้าตาหูฟังนะครับ เป็น piston เนาะ เป็นหูฟังแนว piston นะครับ นี่ <coughs> โอ้ย ยังเป็นหวัดไม่หายนะ อ่า นี่ครับ ดีไซน์มันจะมีหลุมเว้นข้างหลังนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกครับเป็น dsp เป็นสาย Type C นะครับ แล้วก็จะมีไมโครโฟนให้นะครับ ไมโครโฟนอยู่นี่นะครับ วัสดุก็โอเคนะครับ เดี๋ยวเรื่องของการสวมใส่ blah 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 นะครับ เดี๋ยวเราจะไปพูด เดี๋ยวผมจะพูดให้ในคลิปรีวิวเต็มนะครับ ซึ่งแกะกล่องเราแกะมาด้วยกันแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนทำคลิปรีวิวผมก็น่าจะทำคลิปเป็นคลิปรีวิวคู่เลยแล้วกันนะครับ เนาะ จะได้เอามาเปรียบเทียบกันเลย เพราะราคามันไม่ต่างกันมากนะครับเนาะ ตอนนี้เราก็จะยัดมันเข้าไปในถุงของ Tanchjim ไว้ก่อน ชวบอ่ะ เรียบร้อยนะครับ ตัวที่หนึ่ง เก็บขยะก่อน อ่ะ เห็นกล่องที่ใดประทับใจทุกที ตั้งแต่ดูคลิปรีวิวชาวต่างชาติดูคนอื่นรีวิวแล้ว ชอบมากนะครับ กล่องของ Tanchjim เขาใส่ใจรายละเอียดดีมากเนาะ ตัวต่อไป Tanchjim One สังเกตที่แตกต่างนะครับ คือจะไม่มีรูระบายอากาศนะครับ เห็นไหม จะเขียนคำว่า one ตัวใหญ่ๆเลยครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องอย่างปราณีตกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ขาดไหมเนี่ย ทุกคนคิดว่าขาดไหม ผมว่าขาด มันไม่ขาด ไม่นะ เอ้ย ขาดนี่ อึ๊บ อ่า นี่ แวบ ชวบ อ่า นี่ โอเค ทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับทุกคน ข้างหน้าก็เป็นชื่อรุ่นหูฟัง ข้างหลังก็จะเป็น รายละเอียดต่างๆ แต่ว่าของ Tanya มันจะเป็นเบส เอ้ย มันจะเป็นกราฟเนาะ ตัวนี้จะเป็นนู่นนี่นั่นแตกต่างกันไป อ่ะ เปิดมาสวยเหมือนเดิม เหมือนกันเดะ กล่องเท่ากันเดะเลยไหม เท่ากันเดะเลยนะครับ แตกต่างคือหน้าตา แล้วก็ sound signature ที่ต่างกันราวฟ้ากับเหว เหมือนนรกกับสวรรค์ ชวบเปิดออกมานะครับ หูฟังเหมือนเดิมเดะเลย ทุกอย่างเหมือนเดิมครับทุกคน สอง สี่ หก สิบสอง สิบสี่ เหมือนเดิมนะครับ สีถุงเหมือนกันเดะ ทุกอย่างเหมือนกันเดะ อ่ะ อ๋อ ไม่มี warranty card อ่า นะครับ เจ้าตัวนี้จะไม่มีใบ certificate blah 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 เยอะแยะ เหมือนเจ้าตัวนู้นเนาะ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องอย่างปราณีตเช่นเดียวกัน นะครับ อ่ะ ชวบ อ่า หูฟังมีไมค์เหมือนกันนะครับ เพราะเป็น dsp เนาะ dsp ส่วนใหญ่จะมาพร้อมไมค์นะครับ เหมือน Ola Base เนาะ อ่ะ แล้วก็ที่มัดนะครับ สายจะเป็นสีขาวเนาะคราวนี้ โอ้ยแย่แล้ว แย่แล้ว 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 ลืมดึง ตาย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 ออกผิดข้างชีวิตเปลี่ยนเลยเหรอ ครับ ได้หรือยังได้แล้ว อ่า ความรู้สึกแรกเลยนะครับ สาย สายของเจ้าตัว Tanchjim One เนี่ย จะค่อนข้างหนืดกว่านะครับ มีไมค์หน้าตาเหมือนกันเลย แต่ว่าสายจับแล้ว feeling ไม่เหมือนกันเนาะ แล้วก็ข้างหลังตรงนี้จะไม่มีเว้นนะครับ จะไม่มีรูระบายอากาศ จะเป็นเขียนว่า One แล้วก็จะเป็นโลโก้ของ Tanchjim แทน และข้างหลังก็จะเป็น เอ่อ พลาสติกใสเนาะ dsp เหมือนเดิม Type C นะครับ เนาะ ก็ไม่มีอะไรแล้วแหละครับทุกคนคลิปนี้เนาะ คลิป คลิปนี้เป็นคลิปแกะกล่องง่ายๆนะครับสำหรับเจ้าตัว Tanchjim สองตัวเนาะ ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะทำรีวิวเต็มๆให้นะครับ รีวิวคู่กันเลย เพื่อที่จะได้มาเปรียบเทียบกันให้เพื่อนๆรู้เลยนะครับว่า ควรซื้อตัวไหน ตัวไหนเหมาะกับใครอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งฟังอย่างนี้อาจจะอินดี้นิดนึงนะ แต่ว่าถ้ามันจะมีคนที่ สับสนจริงๆเนาะ ระหว่างสองตัวนี้จะซื้อตัวไหนนะครับ ซึ่งผมก็เคยเป็นหนึ่งในนั้นเนาะ เพราะฉะนั้นผมก็จะทำรีวิวเปรียบเทียบให้พร้อมกันแบบเจาะลึกนะครับ เนาะสำหรับวันนี้นะครับ คลิปแกะกล่องก็ไม่มีอะไรมากมายครับ แค่หูฟัง budget สองตัวนะครับ ราคาประมาณ โอ้ย ราคาประมาณ เจ็ดร้อย บาททั้งคู่นะครับ กล่องใส่ไม่เข้า ช่วยแอปเข้าแล้วอ่ะ สองตัวนี้นะครับทุกคนเนาะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ ถ้าชอบ ตัวมาสคอตตัวอนิเมะนะครับ ก็ไปซื้อเถอะนะครับ แค่นี้ก็คุ้มแล้วนะครับ ความสวยงามเนาะฟินมากนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับทุกคน คลิปนี้ เจอกันครับ บ๊ายบาย